ในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกๆท่านนะครับมาชมชุดตู้พระไตรปิฎกสีแดงลวดลายทองนะครับแล้วก็เป็นทรงโบราณร่วมสมัยด้วยนะครับก็คือทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับร่วมกันกับหนังสือพระไตรปิฎกแบบ 45 เล่มภาษาไทย ซึ่งหนังสือพระไตรปิฎก 45 เล่มภาษาไทยเนี่ยอันนี้เป็นหนังสือที่จัดพิมพ์โดยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับราคามูลนิธิของหนังสือมหาจุฬานะครับก็คือ 15,000 บาทนะครับเมื่อรวมกับตู้พระไตรปิฎกหลังนี้นะครับราคา 8,500 บาทนะรวมเป็น 23,500 บาทนะครับสวยงามมากจริงๆนะฮะแล้วก็ตู้หลังนี้นะด้านล่างนะครับเขาจะกว้างกว่าทางด้านบนเล็กน้อยความสูงของตู้นะครับจะอยู่ที่1เมตร60เซนนะด้านบนนี้ก็จะกว้างประมาณ85เซนนะแล้วก็ข้างล่างประมาณเมตรหนึ่งนะครับสำหรับท่านใดนะที่สนใจก็สามารถแคปภาพนะครับตู้พระไตรปิฎกกับหนังสือพระไตรปิฎกชุดนี้นะแล้วก็แอดไลน์นะครับแจ้งที่อยู่จัดส่งนะครับหรือสอบถามรายละเอียดกับคุณชนทิชาได้เลยนะครับหรือโทรสอบถามที่เบอร์ 0864618505 0876967771 นะครับที่ศูนย์เปิดบริการทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับสวัสดีครับ